อ่ะมาอยู่ผมดำเนินการใน Roblox ที่มีชื่อว่า Last Order ซึ่งเป็นเกมของ Platinum โฟร์ เจ้าของ Obby ที่แบบทุกคนน่าจะรู้จักกันมาดีนะมาซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนว Survival Puzzle ซึ่งผมก็ไม่รู้จะมี Obby ไหมแต่ Platinum โฟร์ ชื่อนี้ Obby มีแน่นอนมา tutorial อ่ะ ผมควรจะเรียนรู้ดีปะวะ ดูหน้าหมากูกูเรียนก็ได้กูเรียนก็ได้เออ นี่คือไร วู้ฮู้กระโดดข้ามโอเคยังคงเป็น Obby อยู่ อืมถ้ามึงกระโดดไปปุ๊บ อ่ามันจะเกาะให้เองอัตโนมัติ โอเค อ่าผม get ผม get ไอ้ใครที่มึนมุมกล้องนี่ผมขออภัยด้วยนะพยายามหลับตาหลับตาดูคลิปกูไงเนี่ยอืมระวังด้วยเพื่อนหากตกจากที่สูงมึงจะต้องเริ่มต้นใหม่อะนะอ๋อโอเครับทราบรู้เรื่องว่ะอืมแล้วทุกอย่างตอนตกจากที่สูงเนี่ยมันมี fall damage ถ้ากูเกาะอะโอเค fall damage พ่อมึงกูตายเลย เฮ้ยเกาะ โอเค กูร่วง ไอ้เหี้ยกระโดดก็ไม่ได้เรื่องมากจังเนาะ เออ หยิบกุญแจ แล้วกูก็เออเสียบกุญแจ โอ้มึงแบบมึงไม่ถือให้มันตรงๆวะมึงมึงจะเอียงซ้ายทำไมวะป่ะ พร้อมลุย ผมกำลังทำงานเอ้ยเพลงเพลงลิขสิทธิ์ปะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนโอ้โหมึงก็ทำงานเหมือนกันว่ะเราก็ต้องช่วยกันนะมีออเดอร์ใหม่มา ผมคงต้องเข้าไปรับออเดอร์กันไม่เดี๋ยว นี่คืออะไรโอ้ my god อ่าต้องอบพิซซ่าฮะใส่ไปเออ โอเคแล้วทีนี้เราลองมันทำ ไหนใครโทรมาฮัลโหล กูต้องการพิซซ่า อืมโอเค เอาพิซซ่าไปกูไม่ทราบว่าเอาหน้าไหนครับ อืมแม่งสงสัยหน้าร้อนทุกคนรีบเป็นธรรมดากูหยิบมาด้วยมือเปล่าร้อนร้อนเอาหายไปแล้วภารกิจที่มึงต้องทำระดับโลกเลยเออ ช่างมันแล้วกันในเมื่อเราพิซซ่ามามันถึงเวลาออกไปส่งพิซซ่าละ ไอชิบหายแม่งไม่ได้บอกที่อยู่กูเอาจริงคงไม่ต้องถามให้มากความดูทรงคงเป็นไอ ไอตึกนั้นอะนะไอกูขับได้ไงวะเนี่ยเย็ดเคมอไซค์ drift อืม โอ้โหแม่งอินดี้จัด มึงไปตัดไม้แล้วเต้นทำไมวะน่ะ และแล้วผมก็มาถึงโอเคมาให้เพื่อนมันก็มาส่งพิซซ่าเหมือนกันเหรอ อืมโอเคกูเห็นละนั่นคือหน้าตาของลูกค้ากูใช่ไหม มา กิ้งกอง สวัสดีครับผมเอาพิซซ่ามาส่ง โอ้จดหมายเหรอไม่ใช่จดหมาย และผมก็ค่อยๆเดินเข้ามา เฮ้ยเชี่ยประตูปิด เฮ้ยกลไกแม่งล็อกอัตโนมัติ อือหือ ชิบหายเราโดนขังอยู่ในบ้าน ไปจริงหน้ากวอกไม่ได้ เพื่อน เพื่อนช่วยด้วย เพื่อน ไอ้โง่ไหนดูซิ อืมตอนแรกมายืนตรงนี้ มันไม่น่าจะไปเฮ้ยโอ้โหมึงเอากูเลยอ่ะเพื่อนเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยเฮ้ยคิดว่ามึงจะสับคอกูเลยไม่ได้ด้วยให้กูหนีให้กูหนีกูเข้าขวาไปเออเฮ้ยยังคงตามอือหือมันยังคงตามเออวิ่งขึ้นชั้นบน โกชั้นสองยังตามยังตามอยู่เอ้ยชิบหายทางตัน กู drop ตัวฮ่าฮ่าไง ให้ชิบหายตามกูไม่ทัน เฮ้ย โอเค มาไปฝั่งนู้นละแปลว่าเริ่มมามันจะไล่เราเลยนะไปเก็บกุญแจน้ำเงินมาก่อนมึงว่าเกมนี้จะเป็นเกมแนวเออคล้ายๆกับแกนนี่ใช่ไหมหากุญแจนี้ไปเปิดกุญแจนู้นหากุญแจนู้นเปิดกุญแจนี้ว่าแต่กุญแจน้ำเงินผมเอาไว้ไว้ไหน เอ๊ะไขได้ด้วยชิกูไปละสัตว์อยู่ทำไม เอออยู่ก็โง่เฮ้ยได้เสียงแปลกๆอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย หยิบกล่องได้ด้วยว่ะ เฮ้ยเราขึ้นได้เฮ้ยผมเห็นแล้ว ฮึบ ฮึบโอเคไอเราเนี่ยมันก็เก่งใช้ได้เลยนี่ว่ะ กูขอถอนคำพูดเพราะนี่เสียงมันจะมีหมาออกมากัดคอมันตรงนี้เลยว่ะ มีหมาปะวะ ฮึบ โอเค กูเปิดละ อ๋อประตูนี้คือประตูที่มันล็อกอะนะ อืมประตูที่ล็อกไม้ โอเคเหมือนเราต้องรีบวิ่งไปอืมไป ฮึฮึ ฮึ ฮึ วู้ฮู้รักกูรอด อ่ะฮ่าโอเคตรงนี้มีลิฟต์ ส่วนตรงนี้เหมือนต้องหาอะไรมาพังมัน อือฮึฟังดูง่าย ไปชั้นบนครับ ชิบหายค้างโอ้มี keyword เออผมต้องทำอะไรแล้วกูกลับไม่ได้ใช่ไหม ชิบหายกลับไม่ได้ เออ เออผมมาเกิดในกรงเฮ้ยเอ็ดเคปีนขึ้นบนได้ เออ เออคือเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าผมรีตัวละครอะนะทุกครั้งที่เราตายจะมาเกิดในกรงนี้โอเคผม get ละไป ชิบหายหลังบ้านล็อกข้างนอกมีหมาชัวร์ๆเอาเว้ยตอนนี้มีรอยเท้าประตูเปิดได้เป็นห้องน้ำ โอ้มีพลั่ว ดูทรงพลั่วคงได้ใช้สู้ กูใช้หวดมึงกูจะหวดตีกูคิดผิดกูคิดใหม่อ่าทางตัน เฮ้ยพี่ชาย เฮ้ยโอ้ safe zone safe zone ก็เชี่ยแล้วโอ้ผมแค่พนักงานพิซซ่าผมไม่ทราบว่าคุณต้องการอะไรจากผมผมแค่เดินผ่านทางมา อืม มีปลั๊ก มีอันนี้น่าจะใส่ของได้นะ อ่า maybe something goes there ต้องหา something ไปใส่ เฮ้ยไอ้เชี่ยไม่ใช่มึงประตูล็อกโอ้บักกอดโอ้ล็อกสองบ้านโอ้เอาจริงเว้ยผมว่าผมเกลียดเกมนี้ใช่ใช่ผมเป็นคนดวงซวยผมจะเจอแม่งทุกรอบ ซึ่งที่นี่มันแคบลงไปข้างล่างไม่มีอะไรแต่ตู้เย็นชีสเอาไว้ให้หนูเฮ้ยผมได้ยินเสียงหนูด้วย ไหนหนูวะ เฮ้ยเอ้ยเสียงมันอยู่ซ้ายมือผม อ่ามันผ่านผ่านไปโง่จริงไม่เห็นกูได้ไงเนี่ย เฮ้ยเพื่อนมึงเห็นหนูปะวะ มึงพอจะเห็นหนูไหมเพื่อน ไอ้ชี้มันโดดมาเฉยเลยอ้วนผิวซะงั้นกูฟาดด้วยพลั่วนะเว้ยกูมีพลั่ว หนูอยู่ไหนวะ เราขึ้นข้างบนกันก่อนเพราะว่าข้างบนนั้นต้องมีของดีเว้ย โอเคเหมือนข้างบนจะโอเคโอเคละ ฮึบเจ้า โอเค วู้ ตอนนี้มีปลา ใส่ชีสได้ไหมใส่ไม่ได้ มีปลาแล้วก็จะมีกุญแจสีทองโอเคข้างบนใส่กุญแจสีทองนะ กุญแจทองแล้วก็ตรงนี้จะมี อืมมีทางไปต่อแต่ไปไม่ได้ โอเครับทราบรู้เรื่องกูเอาเบนโจมาได้ไหมอ้าวเพื่อนกู ชิบหายเพื่อนกูขิดไอ้เพื่อนโดดบนเตียงเว้ยเตียงเตียง เตียงเว้ยเพื่อนกูพิมพ์บอกมึง บี อี ดี อ้าวกูจะช่วยมึงยังไงดีวะไอ้ชิบหายมึงขึ้นเตียงไปเออพิมพ์ไป above you บนหัวมึง บนหัวมึง ไอ้เหี้ย ทำไมต้องกูเฮ้ยห้องนั้นไม่เคยไปเฮ้ยไม่เคยไปก็แย่แล้วกูเคยห้องขวาไม่ อืมเคยไปหมดเลยเฮ้ยพวกมึงวิ่ง มึงไม่วิ่งกูวิ่งเองมันต้องมีบางอย่างที่ผมพลาดไป ใช่ใช่พลาดตั้งแต่กูมาสมัครงานที่นี่แหละ มันเอาอีกแล้วทุกคนมันเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยบ้านก็อย่างแคบเลยเฮ้ยผมมาเกิดข้างนอก ผมอยู่ข้างนอกได้ไง นี่ชิบหาย ผมเมื่อกี้เมื่อกี้ผมตายไปนะแต่ผมว่าเกมมันจะบั๊กแล้วผมก็เลยมาเกิดข้างนอก อืมอืม หลุมศพโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยพี่ชายคนก่อนหน้ากูเฮ้ย yo what's up อันนี้ไม่ได้อะเฮ้ยกูมีมือไว้เพื่อนไปนู่นไอ้เหี้ยเฮ้ย กูปาไป เออ โอเคหมารักกูแล้วโอเคผมได้หนังสือไปใส่ในบ้านอะนะ อือฮึ นี่น่าจะได้อยู่ในเมื่อเรามีหนังสือแล้วโอเคเอากลับไปใส่ตรงนู้นใช้พวกขุดเรียบร้อยป่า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  เออว่าแต่มันอยู่ไหนวะฝั่งซ้าย เฮ้ยใครคือเฮ้ยเฮียอะไรไม่ตลกกูไม่ฮา กูเสียบอือ เฮ้ย เข้าเลย รู้สึกปลอดภัยขึ้นมานิดหนึ่ง ไป let's go สวัสดีครับ อืมกุญแจสีทองเอามานี่ ยาย กูนึกมึงจะเข้ามาฆ่ากูแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้กูป๊อตเลยมึงรู้ไหม ไอ้เหี้ยกูแต๋วแตกเอากูมีดาบไอ้สัตว์กูพร้อมสู้แล้วมาตัดโซ่ เฮือ เฮือ มึงมาไอ้ผีดิบ มาไอ้เหี้ยกูขออีกรอบซาซาเกโย เอาดิเอาดิผีจากไม้ครับอันนี้จะเป็นพวกรุ่นพี่ของเราที่แบบมาสมัครพาร์ทไทม์ที่นี่เอาจริงมึงน่าจะสังเกตแล้วนะคนมาสมัครที่นี่แม่งขีดทุกคนเลย เฮ้ยมึง อืมเกือบไปแล้วโอ้อ๋อเคลียร์ให้หมดจะได้ประตูเปิดแล้วนะ ไป เฮ้ย เฮ้ยชั่วไอ้ชี้เกือบร่วงข้างหน้ามีขวานสับบอกเลยไม่โดนกู โอ้ยเชี่ยเสียวตูดเหลือเกินกูโอ้อันนี้คือไม้อะไรไม้ฟาดนะ ระยะประมาณนี้ไม่โดนนะโอ้มากอดบุ๊บอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อืมยังจะไปดู โอ้ โอเค มากูรอดละ อ้า อยากเข้ามาไอพี่ชาย เฮ้ยเฮียหน้ากูเกือบแหกโอ้โหมึงขึ้นมาจากไหนวะเฮ้ยอีกรอบโอ้โหกูเฮ้ยสองรอบแล้วรอบที่สามคงไม่มีเฮ้ยอย่าให้มีรอบที่สี่มันคงไม่ลงมายุ่งกับกูใช่ไหมเอาดาบไปคืน อืม หมดอาวุธป้องกันตัว เอาวะเพื่อปริศนาต้องเดินต่อเราคงต้องไปกัน และนี่คืออะไรเอ้ยผมไม่มีอะไรให้สู้นะไอ้กระโดดได้ใช่ไหม โอเคง่ายๆยกมาให้ออก อ่ากลับมาตรงนี้ เรามีกุญแจทองเอาไปเสียบข้างบนแล้วนะไป หาทางขึ้นเฉยไอ้สักกูตกใจนี่มันรุ่นพี่เราอีกคนหนึ่งนี่หว่า เออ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  เออเออ เออไล่กูเลยไอ้เพื่อนขอให้มึงโชคดีว่ะกระโดดฮึบ อ่ะฮ่าไงโดดตามไม่ได้เด้ ขายเลย เห็นหน้าน้องกวาง อืมว่าไงต่อวะ มันมีอะไรให้กูเนี่ย มีหมีเหรอ ประตูล็อก ให้กูมาทำไมอ่ะอ๋อ ไอ้เชี่ยแม่งเลื่อนได้ โอ้โหมืดชิบหายไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย โอ้โหกูโอ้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 มันตัวอะไรวะน่ะ มันตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยกูดูอะไรอยู่วะเนี่ยเฮ้ยมึงคงไม่เข้ามาใกล้กูเออมันเข้ามาใกล้กูเว้ย มึงคงไม่ขึ้นมาใช่ไหมแม่งขึ้นมาเว้ยเฮ้ยกูปากล่องใส่นะ อืม ไม่เก็บเลยเว้ยอ่ะกูกระโดดข้ามเอาแม่งช้านี่หว่าฮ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 ่า ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว ประตูล็อกไอ้เหี้ย ออกกระโดดกระโดดโอเค ลงมาทำไม เออ โอ้ เหี้ยเอ้ยไอ้หนูกูมีชีส เอาไปเพื่อนเฮ้ยเหี้ยหนูให้กุญแจบันไดเนี่ยนะ เฮ้ยนี่มันชั้นบน โอ้โอเคโอเคโอเค ผมได้กุญแจมาแล้วผมมีบันไดอย่างนี้ ผมจะเอาบันไดมาแปะตรงนี้ อ่ะ ขึ้นไปกดปุ่ม เรียบร้อย อ๋อประตูนี้ก็เปิด โอ้ เอ้ยมันสะดวกสบายดีเว้ยเฮ้ย เคเคเคไปไปไอ้เพื่อนว่าไง เรามีกุญแหมเอ้ยเราจะไม่มีชีวิตอย่านะเว้ยกูมีกุญแจนี้นะเว้ย กูไขกูเปิด ใช่กูตายแล้วผมก็กลับมาใหม่โอเคเราต้องเอาอะไรไป อืม เฮ้ยเหมือนว่ารอบนี้เราไม่ต้องเอาอะไรไปเราแค่กระโดดขึ้นไปเว้ย ป่ะมีปุ่มอยู่ไอ้ปุ่มนี้จะ drop อันนี้มาให้เรา ชึบ เฮ้ย drop บันได สัตว์เฮ้อเชื่อ อู้ เฮ้ย ไอ้เชี่ยแมงสาบยักษ์โอ้ my god ใครที่ไม่ชอบผมขออภัยด้วยผมหนีให้ผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนี่คือไม้ที่มันล็อกไว้ส่วนนี่ประตูที่เปิดได้อ่าฮะ มีทางให้ไป อ้าวปะโถแค่ภาพนี่หว่า กูจะไปกลัวภาพทำไมวะไอ้เหี้ยเออโดดข้ามหัวเลย เออใครมันคิดค้นทำขึ้นมาขอให้พ่อมึงขิด บูกะเลสถามแปลกๆโอ้โหกูชื่อบลู อืม และกูก็ล่วงลงมา ชิบหายแล้วสัตว์ต่อยต่อยชกชก กูต่อยสุดแรงแล้วเฮ้ย โอ้เกือบตัวเป็นรูแล้วกูหลายรูซะด้วยเดี๋ยวเมื่อกี้ นี่คืออะไรเกมประกอบท่อ โอ้ my god ผมจะต้องประกอบท่อรับบทเป็นมาริโอชั่วคราวเอ้ยไอ้ที่นั่นมันท่อประปาไอ้สัตว์ นี่ผมรับบทเป็นช่างแอร์แล้วกันอืมเออเออบทนี้ใครๆก็อยากรับมา เฮ้ยตรงนี้ เออ ห่อห่อแรงกูเยอะไหนมานี่คืออะไรเอา high score พันหกอ่ะ ผมเป็นนักแม่นปืนซะด้วยดิ มากูพร้อมป้าบป้าบ กระสุนมึงแปลกๆนะ โอ้โหกระสุนแม่งอย่างแย่เลยคุณไกลปืนแม่งไม่ตรง แม่งต้องยิงย้อยโอ้โหโอ้โหแล้วตัวเหี้ยอะไรแขนใหญ่ๆวะน่ะ เอ้ยเอ้ยกูยิงไงให้โดนฮะมึงเอากูเอาเป้าไว้ตรงกลางหัวเลยเนี่ยแล้วกูไปไม่ได้ถ้าไม่ยิงได้พันหก มา มึงว่ามา เอาดิกูได้พันเจ็ดโอ้ พวกมึงแม่ง easy ตัวอะไรวะเนี่ยหน้าตาเหมือนพนักงานส่งพิซซ่าเลยแม่งใส่หมวกแบบเดียวกันนะโอเคกูกลับขึ้นมาละ เฮ้ยอยู่ๆก็ครึ้มอือหือแล้วบ้านมันเอียงไหนส่องเด้ อืมไม่เห็นไม่เห็นอนาคตกูไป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 ผมจะเจออะไรอะไรมันจะดักทางมาอยู่ข้างหน้า เรามาพิสูจน์กันทุกคน เฮ้อเชื่อจูโหเฮียบ้านมึงอย่างเก่าแต่มึงมีลิฟต์ อืม อ่ะกูขึ้นก็ได้โอ้โหแม่งเอ้ยแล้วผมก็มาสวัสดีครับ อืม โอ้เอาจริงถ้าเราโดดลงน้ำไปก็จะรอดชีวิตเลยนะแต่มันจะง่ายเกินไปปากกูพร้อม ไป ไม่มีพลังงานสวัสดีครับโอ้โหตรงนี้มึงก็ชิวจัดหนึ่งทับสิบพิซซ่าอ้าวเฮ้ยเก็บได้ด้วยอ่ะ ไอผมไม่ได้สะสมเลยเก็บไม่เป็นไรเราต้องหาพลังงานมาใส่ให้อะนะโอ้มันลงได้โอเคค่อยๆไต่ ชึบ ค่อยๆไต่ค่อยๆไต่ เปิดพลังงาน อ๋อ ไอ้เหี้ย ไม่ทำไว้ใกล้ๆว่ะวู้ฮู้ไป ลุยเลย ถึงเวลา roller coaster วู้ฮู้ แค่โคตรผาดโผน เออใครจะล่วงมาเนี่ยมันของจริงกูล่วงมึงค้างซะนานเลย เร่ง speed ด้วยความเร็วและขึ้นมาที่หุบเขาหุบเขาหนึ่ง เหมือนจะเป็นเหมืองอะนะปะ ผมนี่ก็ชอบไปแล้วเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราต้องนี่ มี ไม่ครับพ่อมึงไอ้สัตว์กูพังกำแพงกูพังกำแพง โหนี่คือที่มาของติดหินเออ เชี่ย แม่งมีลาวา เฮ้ยนี่มันบ้านเมืองอะไรกันฝั่งซ้ายไปไม่น่าจะได้เราไปฝั่งขวากันก่อนเพื่อไปหยิบได้นะ ใครมึงปาใครมึงปา อ้าวหายเอามาเนี่ย ผมมีระเบิด ฮ่าฮ่าการที่กูมีระเบิดนั้นมันแปลว่า อืม กูไม่ได้จุดไง มันจะบึ้มให้กูไหมเพราะผมต้องรีบไว้ทุกคนเนี่ยทุกคนดูดูดูเราต้องจุดไฟ ปึ๊บเจ็ดหก ห้าสี่เฮือ ฮ่าฮ่า อืม วู้ เรามันเจ๋งจริงๆ เฮ้ยลงน้ำโอ้โหเย็ดเข้ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนลงน้ำเท่ากับรอด ตัวนี้มีกรงกูคงติดในนั้นใช่กูคงติดในนั้น มีไฟอยู่นั่น ตรงนั้นมีกรงกูต้องเอาขวานจากมึงไปสับรั้วแน่ๆโอเคได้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 มา มึงว่ามา ไอ้เชี่ยบึกกูปาไปทำไมวะนะ เออ สี่ สามสองหนึ่ง อืม เอามานี่ ฮ่าฮ่ากลายเป็นอมองอัสไอ้สัตว์แล้วกูมีขวานละ กูไม่อ้าวแม่งสับกูแปดสิบทีกูตีทีเดียวพังชีวิตของเรามันห้ามสู้อยู่แล้ววู้ฮู้ สัตว์เอ้ยลงไงให้ไม่เจ็บวะ สัตว์เอ้ยกูมีคำถามไว้เพื่อนโอ้โหกูเห็นละ ให้มันจะมองเห็น บันไดมึงอย่างมืดเลย เอาอีกแล้วแม่งมีของเล่นให้กูเล่นอีกแล้ว มา ใครๆก็ชอบของเล่น เฮ้ยเราบังคับตัวเองได้เออเฮ้ยมาใหม่เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง เฮ้ยชนไปเลยออกจากที่นี่ อืม โอ้ เย่ผมรอดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ว่าแต่ไอชั้นใต้ดินที่ลงไปข้างล่างมันคืออะไรอ่ะอ๋อมันคือภารกิจปริศนาละอ่ะผมเก็ตละโอเคสำหรับ Roblox Last Order ผมต้องขอจบลงไว้ตรงนี้ก่อนใครจะฝากกดไลค์กดตามและกดติดตามผมด้วยจริงๆมันยังเหลือ quest อีกเยอะแยะเลยนะเออศูนย์ทับหกไอชั้นล่างแล้วก็ไอตัวแขนใหญ่ที่เราไม่เคยเจอกันใครที่ลองเล่นแล้วสามารถมาบอกผมที่คอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยสำหรับตอนนี้ไม่มีอะไรมากขอตัวลาไปก่อนผมไปละไอ้ฝากตัวผมด้วย